หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า นะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยนะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะนะก็เกือบร้อยปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะอ่ะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักยักใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ นะสวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะอ่ะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่สามแยกไฟแดงด้านเหนือนะสามแยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียกสามแยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้ามสามแยกตลาดนาใหม่นะ Uttaradit Uttaradit ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส Uttaradit นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่สองวังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกสเมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน พี ที น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งม่งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้าอำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับอำเภอนครไทยก็ที่ร้านอเจริญชัยอยู่ที่ตำบล หนองกระท่าวนะนี่คือพิษณุโลกนะครับจังหวัดแพร่ก็ที่ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นสหกรณ์การเกษตรเมืองรองสหกรณ์การเกษตรร้องกวาง นะสหกรณ์สหกรณ์การเกษตรเมืองสองนะจังหวัดน่านก็ที่สหกรณ์การเกษตรท่าวังผานะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า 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 ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า เก้า เก้า
ประทับใจอะไรในปุ๋ยของคนป่าบ้างครับ
มันดีอยู่แล้วไง มันไม่จำเป็นที่ต้องไปพูดว่าดีจนเปลือง
จากร้านสอทวีทรัพย์เคมีเกษตรค่ะ ถ้าเขาไม่ดีเขาไม่อยู่ได้นานถึงจะครบร้อยปีแล้วค่ะ
ชัยฟ้าเกษตรพันธุ์จังหวัด Uttaradit ปุ๋ยตราหัวคนป่า สุดยอดของปุ๋ยเมืองไทย ผลผลิตเพิ่มใช้หัวคนป่าครับ
จากบริษัทส่งไทยจังหวัดนครราชสีมาครับ ปุ๋ยตราหัวคนป่าสุดยอดปุ๋ยคุณภาพจริงๆ
จากร้านบอสการเกษตรจังหวัดชัยนาทนะครับสำหรับปุ๋ยที่ดีเกรดที่ดีคุณภาพที่ดีต้องปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับผม
ร้านบ้านเราการเกษตรจังหวัดระยองนะคะคุณภาพอันดับหนึ่งเลยนะคะคนป่า
จากจังหวัดเพชรบุรีครับร้านสมบูรณ์โชคเขียวทนเขียวนานครับเกษตรกรชอบใช้แน่นอนครับ
เกษตรแปดห้าจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะปุ๋ยตราหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกรไทยค่ะ
ก็ฉอยนะอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพการตลาดถือว่าดีเยี่ยม
จาก พี เอส อโกเทค อำเภอโพนพิสัยหนองคายปุ๋ยดีมีคุณภาพ
ดี วาย อินเตอร์เทรดจังหวัดสระแก้วครับ ชื่อนี้มั่นใจจริงๆยิบอินซอยครับ
ร้านหจกสุพรสุดเลิศนะครับ อยู่กำแพงเพชรครับ ระดับคุณภาพดีกว่าแบรนด์อื่น
อยู่ร้านชัยพฤกษ์ปีรัตน์จังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่ผมประทับใจมากที่สุดคือรูปลักษณ์กระสอบฉูดฉาดเห็นแต่ไกล
ก็เชียร์ที่ขวดค่ะ ยากำจัดวัชพืชภายใน ยี่สิบ นาที
จากร้านอุดมเมทโกสว่างแดนดินครับสกลนครปุ๋ยคนป่าแล้วก็เป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพแนะนำครับ
ร้าน เอ พี สิบสี่ จังหวัดชัยภูมิอ๋อรักหมอคนป่าเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ
ร้าน พี เอ เอ ชัยภูมิการเกษตรนะครับ เขตพื้นที่จังหวัดยโสธรนะครับสำหรับหัวคนป่าให้สามคำนะครับปุ๋ยมันดี
จากร้านสอเกษตรพันธ์ลพบุรีค่ะ เกษตรกรมั่นใจเลือกใช้ปุ๋ยหัวคนป่าค่ะ
จากชัยสิริพืชไร่จังหวัดขอนแก่น ปุ๋ยดีมีคุณภาพต้องหัวคนป่าเท่านั้นค่ะ
ร้านเชนมิตรการเกษตรจังหวัดตราดหัวคนป่า แตกใบดีแตกตลอดทั้งปีหัวคนป่า
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพได้ใจใช้หัวคนป่าคุณภาพได้ใจใช้ปุ๋ยหัวคนป่า
ปุ๋ยหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกร
อ่ะนี่ก็ส่วนหนึ่งแล้วนะครับในส่วนของ ตัวแทนจำหน่ายแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะจากทั่วประเทศนะครับยืนยันครับขายดีนะทุกๆร้านค้านะทุกๆสาขาเลยนะครับพี่น้องเกษตรกรมั่นใจ ซื้อใช้ซ้ำทุกฤดูกาลเพาะปลูกเลยนะครับนะนี่คือปุ๋ยเต็มเม็ดปุ๋ยเต็มสูตรนี่คือปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมนะครับเนื้อปุ๋ยล้วนๆ no filler ครับไม่ใส่สารเติมเต็มอะไรเข้าไปให้มันเปลืองพื้นที่ ไม่เอารัดไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะครับนะนี่คือบริษัทยิบอินซอยนะครับก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยอย่างภาคภูมิใจนะด้วยการอุ้มชูของพี่น้องเกษตรกรนั่นเองนะอ่ะเอาไปใช้กันกับปุ๋ยตราหัวคนป่า ไปดูกันต่อเรื่องราวข่าวของเรานะครับนี่ก็ ชาวไร่อ้อยทางอีสานนี่บอกว่ากำลังเดือดร้อนเลยนะครับนะเจอภัยแล้ง ยังไม่ทันไรเลยนะครับแล้งแล้ว เพิ่งจะตัด <laughs> ส่งโรงงานเดินฟังรับแรงซะแล้วนะอันนี้จากสถานการณ์ผลกระทบต่อภาคเกษตรในเรื่องการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศครับซึ่งก็มีสาเหตุสำคัญมาจากการเพิ่มขึ้น และความเข้มข้นของก๊าซเรือนกระจกนะที่ทำให้เกิดภาวะก๊าซเรือนกระจกและส่งผลกระทบนะในระบบลูกโซ่นะต่อสภาพภูมิอากาศโดยเฉพาะอย่างยิ่งความปรวนแปร ของอากาศอุณหภูมิและการเปลี่ยนแปลงของปริมาณน้ำที่แตกต่างจากแผนปกติอย่างรุนแรงเลยนะครับส่งผลกระทบเชิงลบต่อระบบการเกษตรและอาหารของเกษตรกรรายย่อยและชุมชนท้องถิ่นซึ่ง ส่วนใหญ่มีรากฐานเศรษฐกิจที่อยู่กับการเกษตรครับโดยเฉพาะการผลิตพืชและสัตว์เศรษฐกิจหลักที่ยังคงพึ่งพาปริมาณน้ำฝนและแบบแผนสภาพอากาศที่แน่นอน ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นแล้วก็ส่วนใหญ่มีการจัดการดินน้ำและการผลิตแบบเดิม ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดความผันผวนของสภาพอากาศดังกล่าวมันมีแนวโน้มที่จะส่งผลให้ผลผลิตได้รับความเสียหายหรือลดลงทั้งเชิงปริมาณและหรือคุณภาพครับในระดับที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของอาหารและรายได้นะครับตลอดจนคุณภาพชีวิตของครอบครัวเกษตรกรด้วยโดยเฉพาะรายย่อย โดยก็พบว่าภัยแล้งของภาคอีสานตอนบนเนี่ยส่งผลต่อผลผลิตของปริมาณอ้อยครับเนื่องจากทำให้อ้อย มีน้ำหนักเบาน้ำหนักไม่ได้ส่งผลให้ราคาไม่เป็นไปตามที่ต้องการโดยเกษตรกรชาวไร่อ้อยก็วอนขอความช่วยเหลือนะไม่ว่าจะเป็นด้านน้ำหรือมาตรการเยียวยาต่างๆและเพื่อลดความเดือดร้อนของเกษตรกรลง นะขนาดอ้อยที่เห็นใน ไร่ที่เห็นใบเขียวๆเนี่ยแต่น้ำหนักมันไม่ได้ เพราะมันแรงปกติทุกๆปีจะได้ตกไร่ละสิบห้าตันนะแต่ปีนี้คิดว่าคงไม่ถึงแปดตันนะอันนี้ก็คือคุณการดาสิงหาบุตรนะชาวไร่อ้อยตำบลบ้านหนองแกอำเภอศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูเล่าถึงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น ทั้งนี้เนี่ยอ้อยเนี่ยเขาบอกเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของไทยนะซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศผู้ปลูกอ้อยมากเป็นอันดับสี่และถึงห้าของโลกเลยแล้วก็เป็นผู้ส่งออกน้ำตาลทรายเป็นอันดับสองของโลกรองจากบราซิลครับจากข้อมูลของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรรายงานว่าโดยเฉลี่ยในแต่ละปีเนี่ยไทยเราเนี่ยสามารถสร้างรายได้จากการจำหน่ายน้ำตาลทรายทั้งในประเทศและส่งออกได้ปีละกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านเลยนะครับโดยก็พบว่าอ้อยเนี่ยเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะเมื่อพิจารณาในแง่ของผลผลิตนะครับ เพราะว่าอ้อยเนี่ยใช้ปัจจัยสำหรับการเจริญเติบโตได้ง่ายครับโดยอาศัยปัจจัยธรรมชาติเช่นแสงแดดน้ำอากาศแล้วก็ธาตุอาหารนะได้อย่างมีประสิทธิภาพในการเจริญเติบโตนะแล้วก็อ้อยก็ยังเป็นพืชที่ปลูกง่ายแล้วก็ยังชอบอยู่ในอากาศร้อนและชุ่มชื้นนะครับนะอืม นะ เอาไม่เหมือนไม่รู้ว่าเขาจะปลูกเหมือนบ้านเราหรือเปล่าเนาะนะบ้านเรานี่ก็ลากน้ำเข้าไปแล้วครับนะถังใหญ่ๆนะเดินท่อหยดท่อน้ำหยดนะเนาะ นะจากนั้นก็ให้เทวดาเลี้ยงกันไปนะ ไม่รู้ว่าทางนั้นนี่เขาเขาปลูกเหมือนเราหรือเปล่าเนาะ นะอ่ะก็แต่ละพื้นที่ก็ว่ากันไปปรับเปลี่ยนกันไปเพื่อให้มัน ได้ผลนะเนาะนะแล้วก็ฝากเอาไว้หน่อยก็แล้วกันไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับนะลองเอาปุ๋ยตราหัวคนป่าไปใช้กับอ้อยท่านดูนะครับนะลำมันจะโตขึ้นไหมเออความหวานมันจะเพิ่ม ซี ซี เอส ขึ้นไหมเออใครยังไม่เคยลองลองดูนะ ส่วนเรื่องนี้นี่ร้านเบเกอรี่ท่านผู้ฟังรับบอกว่าลงทุนไปสี่ล้านเปิดได้หกเดือนลูกค้าเงียบกริบเลย นะเคว้งคว้างเหลือเกินเนี่ยจะไปยังไงต่อเนี่ยโอ้โห เนี่ย ช่วงนี้เนี่ยจะลงทุนทำอะไรเนี่ยท่านผู้ฟังครับคิดให้ดีเนอะหาข้อมูลกันดีๆนะครับอย่าแค่ว่าทำแค่ใจเราชอบอย่างเดียวนะดูตลาดด้วยนะครับเขาจะชอบแบบเราหรือเปล่า ก็เจอพิษเศรษฐกิจไปอีกร้านหนึ่งสำหรับร้านเวทมนต์ครับซึ่งเป็นร้านเบเกอรี่ชื่อดังที่ทำขนมหวานหลากหลายรูปแบบแล้วก็ไม่เหมือนใครนะซึ่งก็ช่วงแรกๆที่เปิดนี่นะโอ้โห บูมมากๆเลยหลายๆคนให้ความสนใจเข้าไปใช้บริการที่ร้านกันจำนวนมากแต่ว่าล่าสุดเริ่มเริ่มสะดุดแล้วนะครับโดยเพจ Facebook ของร้านเขาเนี่ยได้โพสต์ระบายถึงชะตากรรมของร้านที่ตอนนี้ยังไม่รู้จะไปต่อยังไงเพราะว่าลงทุนไปหลายล้านแล้วนะเปิดได้ครึ่งปีนี่ก็เริ่มเงียบแล้วนะ โดยเขาก็ระบุบอกว่าตอนนี้ตลาดที่แดนเนรมิตปิดแล้วแต่ร้านเรายังเปิดอยู่ แอดก็นะ คนดูแลเพจนะแอดยังไม่รู้ชะตากรรมว่าจะเป็นไปยังไงต่อ เพิ่งมาอยู่ลงทุนไปกว่าสี่ล้านบาทร้านเพิ่งแต่งเสร็จเปิดได้ ห้าหก เดือน แล้วแต่จะเป็นไปทำเต็มที่ดีที่สุดแล้วเคว้งมากตอนนี้นะก็มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเยอะนะครับให้กำลังใจกันหลายๆคนก็บอกว่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปอุดหนุนว่างั้นน่ะเอออยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนถามทำเลกันด้วยนะ ล่าสุดทางเพจเขาก็โพสต์กิจกรรมนะครับโดยก็ระบุว่าบูธ pop-up เค้กร้านเวทมนต์ตรีมวันเด็ก นะพรุ่งนี้ แปดถึงสิบเก้า มกราที่ M Sphere วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราที่สยามพารากอน สิบสองถึงสิบแปด มกราที่วันแบงคอกอยู่ยาวๆ อิมโพเรียมนะฉันเก่งฮึบๆเจอเขาก็อุดหนุนหน่อยนะนะครับนะอืมนะครับ นะเดี๋ยวนี้ร้านกาแฟร้านเบเกอรี่ซึ่งก็ต้องอยู่คู่กับกาแฟอยู่แล้วเนาะนะครับนะเยอะเหลือเกินนะครับนะไม่รู้เหมือนกันว่าโอ้โหคนไทยอะไรจะกินกาแฟกินเบเกอรี่กันเยอะแยะมากมายขนาดนั้นเต็มบ้านเต็มเมืองหมด <laughs> ทุกตำบลเลยนะครับนะตำบลหนึ่งนี่ก็นะมี มีไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านแน่นอนล่ะ นะครับนะยิ่งในเขตเมืองด้วย นะครับนะจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยเนี่ยท่านผู้ฟังนะ นะมั่งก็ประสบความสำเร็จนะมั่งก็บูมในช่วงแรกๆนะครับ นะอ่ะก็ยังไงก็สู้ๆกันต่อไปก็แล้วกันนะครับทำในสิ่งที่นะเรารักนะครับนะแต่ก็ต้องถูกใจคนด้วยนะ นะไม่ใช่ถูกใจเราอย่างเดียวนะครับนะต้องถูกใจนะเพราะว่าเราทำงานบริการใช่ไหมล่ะเราก็ต้องให้ถูกใจคนที่เข้ามารับบริการด้วยนะ นี่เจ้าหน้าที่รัฐครับเอารถหลวงไปใช้ส่วนตัวซิ่งไปชนต้นไม้พังยับเลย แล้วก็แอบเอาไปซ่อม นะ ตังไม่ค่อยจะมีไงไม่รู้ใส่อะไรเชียงกงมาท่านผู้ฟังครับอืมแล้วก็เอามาจอดทิ้งไว้โอ้โห งามหน้างามตา นักข่าวได้รับการร้องเรียนพร้อมหลักฐานภาพถ่ายครับว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐ ใน อบจ.ชุมพรนี่เขาระบุวงเล็บมาเรียบร้อย มีการนำรถยนต์หลวงไปใช้ส่วนตัวโดยไม่ติดชื่อสัญลักษณ์หน่วยงานซะด้วยครับซึ่งก็เอาไปใช้เป็นประจำเหมือนเป็นรถส่วนตัวเลย กระทั่งสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย นะครับเขาใช้รถหลวง เอส ยู วี นิสสันเทอร่าสีดำไปกินเลี้ยงวันเกิดนักการเมืองคนดังในจังหวัดครับซึ่งก็จัดอยู่ในตัวเมืองชุมพรนั่นแหละ จนกระทั่งงานเลี้ยงเลิกเจ้าหน้าที่คนนี้ขับรถหลวงที่เอามาใช้เป็นรถส่วนตัวกลับบ้าน ก็ปรากฏว่าเมาไงไม่รู้นะ ประสบอุบัติเหตุรถพุ่งชนต้นไม้ข้างทางที่ตำบลสะพลี อำเภอปะทิวรับจนรถเสียหาย สภาพหน้ารถพังยุบไปจนถึงเครื่องยนต์ครับเสียหายหนักเลยนะ ล้อยางด้านขวาทั้งล้อหน้าล้อหลังยางแตกครับแล้วก็มีรอยยุบรอยขีดข่วนทั่วทั้งคันครับส่วนคนขับได้รับบาดเจ็บนิดหน่อย หลังเกิดเหตุไม่มีการแจ้งความไม่มีการลงบันทึกประจำวันอะไรไว้เป็นหลักฐานตามระเบียบครับ แต่ได้ให้รถลากจูงพาไปเก็บซ่อนเอาไว้ที่อู่ซ่อมแห่งหนึ่งแถวแถวตำบลขุนกระทิง ก่อนที่จะส่งไปซ่อมต่อในอู่แห่งหนึ่งที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ป้องกันนะคนจะรู้ครับโดยเฉพาะไอ้พวกนักข่าวทั้งหลายเนี่ย โดยใช้เวลาซ่อมนานเป็นเดือนเลยนะหลังซ่อมเสร็จเสียค่าซ่อมเป็นเงินกว่า สองแสน ครับ กว่า สองแสน มีนักการเมืองในจังหวัดบางคนช่วยออกค่าซ่อมให้แล้วก็เอามาจอดเก็บไว้ใกล้กำแพงด้านหลังอบจ.ชุมพรเนื่องจากไม่มีใครกล้าใช้ นักข่าวรู้ครับลงพื้นที่ตรวจสอบก็เจอรถคันนี้จอดอยู่ข้างๆอาคารที่ทำการอบจ.ชุมพรสภาพนี่ยังมีฝุ่นติดขาวไปทั่วเลย ส่วนประตูหน้าด้านซ้ายด้านขวามีการพ่นสีตราสัญลักษณ์ชื่อหน่วยงานในสภาพเพิ่งพ่นกันใหม่ๆ นะพร้อมกับมีการสลับป้ายทะเบียนหลังนะที่ได้รับความเสียหายเอามาติดไว้ด้านหน้าส่วนป้ายทะเบียนข้างหน้านะในสภาพที่ชนนะบิดเบี้ยวเลยมีร่องรอยการเคาะทุบตกแต่งใหม่ให้ตรงแล้วก็เอาไปติดไว้ด้านท้ายครับ ขณะที่ล้อยางจากสภาพเดิมก่อนเกิดอุบัติเหตุเป็นยางบริดจสโตนนะราคาเส้นละ เจ็ดพัน บาท หลังเกิดอุบัติเหตุแล้วเอาไปซ่อมมีการเปลี่ยนล้อยางใหม่ทั้งหมดเป็นล้อยางที่ผลิตจากประเทศจีน เส้นละประมาณ สามพัน บาทเท่านั้นส่งผลให้รถยนต์คันนี้หลังซ่อมเสร็จแล้วต้องเอามาจอดไว้ เนื่องจากสภาพหลังซ่อมทั้งเครื่องยนต์และอะไรต่างๆน่าจะเป็นอะไหล่เชียงกงหรืออะไหล่มือสองที่ไม่มีคุณภาพเลยไม่มีใครกล้าเอาไปใช้งานครับ อ่ะนะงามไส้งามตับงามหน้างามตาแล้วท่านผู้ฟังครับ <laughs> งานนี้เนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีอะไรต่อหรือเปล่าทางนายกว่ายังไงทางผู้ว่าว่ายังไงนะครับนะอ่าก็ติดตามกันต่อไป อ่ะพ่อหนุ่มคนนี้ช็อกแล้วครับบัตรเดบิตนะครับนะมีการโอนจ่ายออนไลน์รัวๆเกลี้ยงบัญชีเลยนะเกือบ สองหมื่น นะครับโอ้โหเออ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะนะเขาบอกไม่เคยใช้บัตรผูกจ่ายออนไลน์เลยนะอืมไปดูกันหน่อยครับมีการแชร์กันว่าโดนกันเพียบเลยเหมือนกัน อันนี้ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์ในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคหลังจากถูกนำเลขบัตรเครดิตบัตรเดบิตนะก็คือบัตร เอ ที เอ็ม นั่นแหละ ไปชำระเงินออนไลน์จำนวนหลายครั้งครับยอดรวมกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทจนเกลี้ยงบัญชี โดยเขาระบุว่าทุกวันนี้เราอยู่ในยุคที่ความปลอดภัยทางการเงินในชีวิตเป็นศูนย์จริงๆครับ เหตุจากอยู่ๆก็มีรายการหักยอดจากบัตร เอ ที เอ็ม เดบิตของตัวเองทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไร ย้ำนะว่าไม่ได้ทำอะไรเลยรูดจนหมดบัญชีอืม เบื้องต้นพอรู้ตัวติดต่อธนาคารเข้า คอลเซ็นเตอร์ เจ้าหน้าที่รับเรื่อง และตรวจสอบแล้วก็อายัดบัตรทั้งหมดให้ไว้ก่อนแล้วทำเรื่องนะเพื่อขอยกเลิกรายการที่ไม่ได้ทำทั้งหมด ซึ่งก็สอบถามไปว่าใช้เวลาดำเนินการกี่วันธนาคารก็บอกได้แค่ประมาณสามสิบเจ็ดวันโอ้โหเป็นเดือนเลยท่านผู้ฟังนะ เงินทั้งบัญชีเงินเดือนแล้วก็โบนัสเพิ่งจะเข้ายังไม่ได้ใช้สักบาทตอนนี้ทำได้แค่รอการดำเนินการอย่างเดียวซึ่งก็ถามไปว่าจะได้คืนกลับมาไหม เจ้าหน้าที่ก็พูดแค่อำๆอึ้งๆเนี่ยเขาบอกว่าเคสนี้ร้ายแรงกว่ามิจฉาชีพหลอกเอาข้อมูลซะอีกเคสเนี้ยบัตรโดนเอาไปทั้งเลขบัตรหน้าและก็หลังโดยที่ไม่ได้เอาไปผูกกับระบบหักจ่ายออนไลน์จากที่ไหนเลย ที่แน่ใจว่าไม่ได้ผูกอะไรเพราะว่าบัตรนี้เป็น บัตรติดบัญชีเงินเดือนของตัวเองซึ่งเวลาใช้จ่ายจะใช้บัญชีจากธนาคารอื่นจ่ายกับบัตรของค่ายอื่นนะ เออภายหลังโพสต์นี้ออกไปมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะครับซึ่งก็หลายรายเคยโดนอย่างนี้เช่น เอออ่ะเดี๋ยวธนาคารจะว่าอะไรยังไงแบบไหนถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวจะมาว่าให้ฟังต่อครับ
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรร
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับนะดำเนินรายการโดยวันชัยเมืองขุนเดชนะ หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นำรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะเวลาก็ไล่หลังมาแล้วนะครับนะก็นำรายการจากลากันไปก่อนก็แล้วกันนะครับนะทิ้งท้ายด้วยงานเพลงเพราะๆนะเอาไว้นะครับปิดท้ายรายการซะหน่อยอ่ะก็อย่าลืมกันล่ะนะครับพี่น้องเกษตรกรนะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยนะครับนะหนึ่งศตวรรษนะแห่งความมั่นคงยั่งยืนนะร่วมกับพี่น้องเกษตรกรไทย ด้วยแม่ปุ๋ยคุณภาพดีนะครับนำพามาจากต่างประเทศนะแหล่งผลิตไหนและธาตุอะไรที่ประเทศไหนดีที่สุดเราเอามาผลิตให้ได้ใช้กันนะครับนะปุ๋ยเต็มเม็ดเนื้อปุ๋ยเต็มสูตรนะเนื้อปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับห้าสิบกิโลกรัม no filler นะไม่เติมสารเติมเต็มลงไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับนะหนึ่งกระสอบต้องเป็นเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะไม่เอารัดไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะสังเกตกระสอบนะข้างๆก็จะเป็นแถบใสๆให้ได้มองให้ได้เห็นเนื้อปุ๋ยกันเลยแหละนะครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบถ้วนนะครับนะเอาไปใช้กันนะครับนะอยากให้ข้าวเต็มนานะครับนะออกรวงดีนะใบเขียวใบตั้งทนทานนะครับรากเดินดีนะครับผลไม้นะลูกโตติดผลดกขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเต็มต้นเลยนะครับนะอวบๆใหญ่ๆนะครับ นะขายได้ราคาดีนะไรอ้อยนี่ก็นะสูงใหญ่นะลำต้นโต นะความหวาน ซี ซี เอส นี่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็น มันสำปะหลังนะครับขุดขึ้นมางัดขึ้นมานี่หัวนี่บิ๊กเบิ้มใหญ่ยักษ์เลยนะครับนะก็เอาไปใช้กัน นะร้านค้าต่างๆนะครับนะก็บอกก็กล่าวกันนะให้รู้เนาะนะก็ไปหาซื้อหาใช้กันนะครับมีจำหน่ายหมดแหละนะครับนะก็เลือกซื้อได้เลยตามร้านค้าที่ประกาศไปนะหรือจะโทรมาพูดคุยสอบถามที่ศูนย์บริการข้อมูลของเราได้เลยศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า เก้า เก้านะครับศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า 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 นะครับนะอ่ะวันนี้ล่ำลากันไปพรุ่งนี้มาใหม่สวัสดีครับ